จากที่วันแรกทำมาไม่คิดอะไรเลยคิดอย่างเดียวว่าทำให้เหมือนเดิมทุกวัน เนื้อวัวเนี่ยมันมีเสน่ห์แล้วมันเป็นสัตว์ที่แปรรูปเนื้อออกมาทำเป็นอาหารได้ เราขายความเป็นเนื้อเราอยากให้สายเนื้อเนี่ยได้กินเนื้อในรูปแบบต่างๆให้ได้สัมผัสของเนื้อ มันไม่ใช่ว่าเรามีเงินแล้วเราก็เปิดได้นะต้องมีใจ ครับผมดำเนื้อต้มบ้านม้าครับ ถ้าร้านนี้อยู่ตรงนี้ประมาณ9ปีจุดเริ่มต้นมันมาจากการที่เราชอบทานเนื้อในวัยเด็กเราทานสัตว์ชนิดนี้แล้วทำให้รู้สึกว่ามันใช่เราแล้วเราแบบ ประทับใจกับมันมากที่สุดเช่นเกาเหลาอะไรเป็นของเราเองเพราะเราทานเกาเหลาเยอะมากอยากมีร้านเป็นของเราเองแต่ช่วงสมัย20กว่าปีที่แล้วเรายังไม่มีความรู้มากนะเรา ไหนๆที่ว่าเรามาทางเนื้อเยอะแล้วเนี่ยทำให้เราใส่ใจที่จะเรียนรู้ความเป็นไปเป็นมาของเนื้อเราก็มุ่งมั่นไปกับมันแล้วไปเรียนรู้กับมันจริงๆจังเลยดีกว่า เราเลือกเนื้อเพราะว่าเนื้อวัวเนี่ยมันมีเสน่ห์แล้วมันเป็นสัตว์ที่ต้องใช้ในการเลี้ยงดูระยะเวลาพอสมควรเพื่อที่จะแปรรูปเนื้อออกมาทำเป็นอาหารได้ คือในตอนที่มาทำร้านเริ่มแรกกล้าที่จะพูดว่าเราอยากปันพรสวรรค์ของเราให้ลูกค้าได้ชิม จึงออกมาเป็นสโลแกนนี้แต่มันชัดเจนยิ่งขึ้นเราก็คิดว่ามันคงไม่ผิดเพี้ยนไป ส่วนตัวแล้วในความรู้สึกในเรื่องการทำอาหารเราไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองเก่งหนึ่งเราก็ต้องพัฒนาเราทุกวันพอพัฒนาทุกวันเราก็จะมองนึกถึงเนื้อส่วนต่างๆที่จะทำอะไรเป็นเมนูให้ลูกค้าเราเนี่ยได้กินอะไรแปลกๆการทำอาหารของผมเนี่ยมันมาจากจินตนาการเราใช้จินตนาการกับอาหารทุกแบบทุกวันมันมีแรงบันดาลใจเกิดเมนูใหม่ๆได้ตลอดถ้าสังเกตก็จะรู้ว่าในเมนูเดียวกันเนี่ยมันจะมีเนื้อส่วนแปลกๆมาแต่ละวันอาจจะไม่เหมือนกันนั่นคือ passion ของเรา การรักษา passion ของตัวเองนี่คือความใส่ใจในความที่อยากจะให้มันดีทุกวันอยากให้มีความเปลี่ยนแปลงทุกวันมีการพัฒนาทุกวันมันทำให้เรารู้สึกไม่หยุดที่จะคิดในการที่จะก้าวไปข้างหน้าตลอดเวลา คือจริงๆมันก็ไม่ใช่ว่าต้องเน้นว่าวัวไทยดีที่สุดผมไม่ได้ชูคำนั้นหรอกแต่ว่าวัวน่ะมันหลากรูปแบบ texture มันต่างกันรสชาติต่างเสน่ห์มันต่างกันที่ต้องใช้วัวไทยหรือสิ่งที่จับต้องรอบตัวเราง่ายคือราคา เราพยายามที่ให้คนทานได้ทุกกลุ่มไม่ได้เน้นจับเนื้อแพงๆเนี่ยแน่นอนราคามันต้องสูงแล้วมันจะทำให้ได้ยากแต่การทำอาหารโดยที่เราจับของที่ไม่แพงแล้วมาทำให้มันอร่อยได้เนี่ยผมว่ามันยากกว่า ผมบอกเสมอว่าถ้าเราค้นหาตัวเองเจอสิ่งที่คนอื่นมองว่าเหนื่อยมันเป็นความสุขของเราเรามักจะทำความสุขได้ซ้ำๆเรามองเป็นความสุขมากกว่าเก็บโต๊ะเก็บจานเช็ดโต๊ะทำไมเจ้าของร้านจะทำไม่ได้มันมีอะไรนักหนาที่เราทำไม่ได้มันทำได้ทุก process ทุกวันนี้ก็ยังต้องล้างจานอยู่เพราะว่าที่ร้านพนักงานทุกคนทำสลับกันทำได้หมดเลย ร้านเนื้อต้มบ้านม้าก็จะเป็นร้านที่ทุกคนที่คิดว่าเป็นสายเนื้อเนี่ยได้มาลองชิมแล้วก็มาเจอกับประสบการณ์ในรูปแบบต่างๆของเนื้อเพราะว่าเราขายความเป็นเนื้อเราอยากให้ทุกคนได้กินเนื้อในรูปแบบต่างๆเช่นลมควันหรือเวสเอหรือในสิ่งต่างๆที่เราคิดขึ้นมาเนี่ยอยากให้ได้สัมผัสของเนื้อมันเปิดทุกวันนะครับยกเว้นวันศุกร์ตั้งแต่ 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาวันศุกร์ก็จะเป็นวันหยุดประจำร้าน ถ้าคนมีความใฝ่ฝันจริงๆอ่ะถามตัวเองก่อนดีกว่าว่าการทำอะไรให้คนอื่นกินเนี่ยมันเป็นความสุขของคุณหรือยังถ้ามันตอบความตอบมันคือใช่นะใส่ใจมันเยอะๆมันก็มาถึงจุดเดียวกันเหมือนกัน